แต่ก่อนจะไปพักเบรกเรามีแบบประกันชีวิตที่น่าสนใจจากทิพยะประกันชีวิตมาฝากนะฮะใครที่อยากจะวางแผนร่วงหน้าเพื่อรองรับใบเกษียณลองไปดูกันครับทิพยะประกันชีวิตให้คุณวางแผนทางการเงินเพื่อใช้ยามเกษียณได้ง่ายๆด้วยประกันชีวิตบำนาญ85ทับ1และ85ทับ60ซึ่งเป็นประกันชีวิตบำนาญที่เลือกรับเงินบำนาญเป็นรายเดือนหรือรับรายปีก็ได้ เลือกจ่ายเบีย้ยเป็นรายเดือนหรือรายปีจนอายุครบ59หรือจะเลือกจ่ายครั้งเดียวจบและใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง3 0,000นบาทสมัครหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศและทิป l i ไ e Contact Center 0อร์8 5 5 5 5 5 5 ชีวิตบำนาญ85ทับ1และ85ทับ60เพื่อความสุขทุกช่วงเวลาผู้ซื้อควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง